ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาเลขธูปของอ้วนน้อย งวดวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางเลขธูปตำลาวงวดนี้ สอง หนึ่ง หนึ่ง จับวิน สอง หนึ่ง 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 และ สอง สอง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอ้วนน้อย บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ